เฮ้ยคุณ คุณ รอบๆล่อๆแถวนี้คุณมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เออ ห้องน้ำไปทางไหนฮะ
อ๋อห้องน้ำเหรอครับคุณ
ครับผม
คือถ้าคุณจะเดินออกไปอย่างนี้นะครับคุณเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วคุณก็ขึ้นไปทางขวาครับห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้าย คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ เดี๋ยวเจอกัน
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเจอคนโรคจิตครับ พยายามจะลวนลามผู้หญิง อยู่หน้าโรงหนัง เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย มีการค้นกระเป๋าครับ มีการค้นกระเป๋า เหตุการณ์สดๆเลยเพื่อน เหตุการณ์สดๆเลย โอเคเพื่อน
ชัดเลย ทั้งรูปพรรณสันฐานทั้งกลิ่นและของกลางชัดเป๊ะ
ชัดเป๊ะเลยผมจับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย
คุณผมจับ
ปล่อยผม
โอเคทุกคนผมจับโจรได้ครับคุณหนีไปหนีไป
นี่คุณคุณทำอะไรของคุณอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นะนี่คุณคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใครอ่ะนั่นเขาเป็นโจรนะเว้ยเฮ้ยคุณปล่อยผม
ทำไมไม่ได้ เขาจะเป็นโจรได้ไงคุณนี่แหละคือโจรโอเค
เฮ้ย อะไรผมเป็นโจรผมเป็นตำรวจ
คุณอย่ามาโกหกผมโอเคครับเราจับโจรได้แล้วครับ
นี่คุณ โอ๊ยโอ๊ยปล่อยผม
ผมปล่อยคุณไม่ได้
ปล่อยปล่อยผม
ปล่อยไม่ได้
นี่คุณรู้ตัวไหมคุณทำอะไรลงไปอ่ะ
ผมรู้ตัว
คุณกำลังปล่อยโจรออกไปนะ
คุณอย่าพูดอย่างนี้คุณนั่นแหละคือโจรโรคจิต
ผมโจรโรคจิตตรงไหน
อ้าวเพื่อนๆดูโจรโรคจิตแก้ตัว
เมื่อกี้คุณทำอะไรเมื่อกี้คุณลวนลามผู้หญิงตรงนี้
ผมทำอะไร
เฮ้ยผมทำอะไรเขาถามมาได้ยังไง
คุณพยายามที่จะแบบโรคจิตใส่เขาคุณหืน
ที่ผมดมเขาเนี่ย
ใช่
เพราะผมจะพิสูจน์ผมถูกฝึกมา
พิสูจน์อะไร
เพื่อที่จะ confirm ว่าเขาคือโจรตัวจริงทั้งรูปลักษณะรูปรสกลิ่นเสียงผมต้องรู้ให้หมด
นี่นี่โกหกตาใสๆเลยตาใสๆเลย
นี่ถอดแน่ทำเป็นถอดแว่นดำ
คุณ คุณเสียเวลาการทำงานของผมมามากแล้วนะ และโจรผมในป่านนี้ไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้
คุณอย่าพูดอย่างนี้ว่าเขาคือโจรคุณคือโจรคุณจะใส่ร้ายเขา
โอเคครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้ครับ
คุณไม่เชื่อใช่ไหมว่าผมเป็นตำรวจ
จับโจรโรคจิตได้แล้วโอเคเพื่อนๆคลิปนี้ผมขอ
ได้
สองหมื่นไลค์
อ่ะงั้นคุณดูนี่
สองหมื่นแชร์ให้กับตาโจร
อืม คุณกำลังขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอเค
ไม่มี
และผมปลอมตัวมาเพื่อที่จะจับโจรรู้ไหมว่าผมวางแผนเพื่อที่จะจับโจรเนี่ยมาเป็นระยะเวลากี่ปี ไม่เป็นไรสายผมมีอยู่รอบยังไงก็จับโจรได้แน่นอนเพราะของกลางก็อยู่นี่แล้วตามตัวได้ไม่ยาก
เออ ครับ
แต่คุณเนี่ย ผมเอาตัวคุณไปเข้าตารางให้ได้ ถือว่าคุณเนี่ยขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แฟนคลับ ของคุณสุพจน์ ตามดูไลฟ์ก็ได้นะครับ ไป
ท่านครับ
อะไร
ตัวจริงท่านน่ารักเลยนะครับตัวจริงท่านไม่ดุนะครับ
ไปได้แล้ว
แม้ในยามคับขันนะครับ โลกนี้
จะไปได้หรือยัง
นะครับ ไปครับท่านเราจะไปไหนครับ
ก็ไปเข้าตารางสิคิดจะไปปลูกต้นไม้เหรอหยิบไปให้ด้วยของกลาง ตามมา
เห็นไหมครับเพื่อนๆทุกเหตุการณ์ที่เลวร้ายมักจะมีสิ่งดีๆซ่อนไว้เสมอ อย่างที่เขาว่าไว้ครับ ทุกความมืดมิดมันจะมีแสงสว่างรออยู่เสมอ
แน่ ถ้าชอบพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ลงได้แล้ว ยังยังยังลง ไปแล้วครับ